Happy Birthday ลิซ่าครับ Baby
ใครมีกระดาษทิชชู่บ้างไหมคะ
ขอทิชชู่ให้ลิซ่าเลยครับทีมงาน เป็นแฟนโปรเจกต์ที่น่ารักมากๆเลยนะครับ Happy Birthday ย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมลิ้นพันเลยไหมฮะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใครมีกระดาษทิชชู่บ้างไหมคะ
ขอทิชชู่ให้ลิซ่าเลยครับทีมงาน นะครับดังอยู่แล้วขอให้ดังขึ้นไปอีกให้เป็นระดับโลกลิซ่าคือความภูมิใจของคนไทยทุกคนนะฮะสุขภาพแข็งแรงมีชื่อเสียงโด่งดังคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ Happy Birthday ลิซ่าครับ Baby ปรบมือครับปรบมือ เป็นไงฮะความตั้งใจของแฟนๆวันนี้
ซึ้งมากเลยค่ะ
ใช่ไหมแฟนๆตั้งใจทุกคนเลยที่จะร้องเพลงนี้ให้กับลิซ่า
ฮะ เย้
เย้ มีอะไรจะบอกกับแฟนๆบ้างคะ
ขอบคุณมากๆค่ะที่ สร้างโมเมนต์ที่ น่าจดจำ อะไรแบบนี้ให้
ทุกคนรักลิซ่า
อะไรนะคะเมื่อกี้ใครพูด ฮะ รักสิคะ รักสิคะ เมื่อกี้ใครพูดคะอยากเห็นมากเลยอ่ะ
ยืนขึ้นแล้ว
จะ เก็บรักษาเอาไว้ ให้นาน จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ ฉันยืนอยู่ตรง นี้ จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี